วันนี้ทำเมนูอะไรลูก
จะทาย
ไม่ได้ทาน วันนี้ตำอะไรลูกตำอะไรตำปลาแห้งเหรอลูกไหนตำให้กินหน่อยนะ ขอจานหนึ่ง เอาเผ็ดๆเลยนะ
โอเค
โอ้โหใส่ชูรสด้วยนะ อร่อยนะ อร่อยเลยแหละ เอาปลาแห้งอ่ะ3 ตัวเลยนะ เอาเยอะๆเลย
ไม่อะ
จะได้อร่อยอร่อยทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเยอะเกินไป
อ๋อมันเยอะเกินไป ต้องใส่น้ำปลาบ้างหรือเปล่าเลยเนี่ย
ได้เดี๋ยว
โอเค โอ้ยน่าอร่อยมากเลย
ถ้าใส่ดินเยอะเดี๋ยวมันจะตำไม่แหลก
อ๋อ เขามีสูตรด้วย โอเค ขายดีไหมวันนี้ มีลูกค้ามาซื้อกี่คนเนี่ย
หนึ่งคน
หนึ่งคนเหรอ ใครบ้างอ่ะ
แม่มา อันเก่านี่ เอาไว้
ขมักเขม้นมากเลยจ้า ใส่ชูรสด้วย พ่อค้าสู้มากเลยนะ สู้ชีวิต โอ้โห น่ากินมากเลยนะ ชูรสเยอะๆเลยใช่ไหม อันนี้ทำอะไรเนี่ยวันนี้ เมนูอะไรคะฮะตำอะไรลูกวันนี้ตำอะไร
ปลาแห้ง
ตำปลาแห้งเหรอ
ป้าให้เราได้ตามมันเนี่ย
ตำใส่กันเลย อร่อย
โอเค ตำตำ